ทุกคนครับผมขี่รถอยู่ที่วังเวียงครับผมเจอว่ามีแม่ค้าขายหวยด้วยเดี๋ยวผมจะลองเดี๋ยวผมจะลองไปถามดูว่าถ้าจะซื้อหวยลาวนี้ต้องทำยังไง
เข้าบ่เข้า
ถ้าไอ้ซื้อหวยมันต้องเงินอยู่ไส
หมื่นหนึ่ง
หมื่นหนึ่ง
หมื่นห้าหมื่นเจ็ด
หมื่นห้า หมื่นเจ็ด นี่คือสองเก้าแม่นบ่
หมื่นเจ็ด
ถ้าถ้าถ้าอ้ายถูกอาจจะได้จักบาทเอ้ยจะได้จักกี่บาทอีกละ
ประมาณ หกแสน
หกแสน
แปดแปดแสน
แสนพันหกแสนว่า
อืม
แปดแสนก็ประมาณหกพันประมาณประมาณหกพัน
อืม
บ่ฮอดบ่ฮอด
บ่ฮอดบ่ฮอด
อืม ผมซื้อเลขครับทุกคน
ประมาณพัน
ประมาณพันหนึ่งนี่หว่าเออ
ซื้อไปหนึ่งหมื่นเจ็ดพันกีบ
ประมาณเจ็ดแสน
แม่นบ่เฮ็ดได้หนึ่งหมื่นเจ็ดพันกีบซื้อหน่อยเถอะวะ
หนึ่งหมื่นเมื่อกี้เมื่อกี้ซื้อไปจักบาท
เจ็ด
สิบเจ็ดพัน
สิบเจ็ดพันกับหมื่นเจ็ด
เออ เออมันได้ซื้อซื้อหยังบ่ได้แต่เบียร์กระป๋องเดียวมั้ง
หมื่นเจ็ดก็ได้พันกว่าบาทก็ถือตัว
เออ
หมื่นเจ็ดมันก็จักบาทนี่
เออเอา
สามสิบเอ็ด
งง
สามสิบบาทไม่นบ่สามสิบบาท
ซื้อพันหนึ่งได้หกหมื่นกีบ
อ้ายรู้แล้วอ้ายซื้อเลขสามตัวมีแม่นบ่ เป็นเลขที่หาซื้ออยู่ไทยบ่ได้
นึกว่าแต่น้ำตาปูปลาเอาเอาหมดใจวะ
บ่บ่
หมดใจน้ำตาปูปลา
อ้ายเอาไอ้นี่น้องเอ่อเอาสองสองเก้าเลขสามตัวห้าหมื่น
สองสองเก้า
โจยจ้ะ
เอาห้าหมื่น
ใช่
อ๋อมันออกขายโดยรัฐบาลบ่ก็ไอ้ก็คือเขาเขาเขาเป็นรัฐบาล
ก็คือของน้องนี่ก็คือแบบเป็นตัวแทนมาขายเลขแม่นบ่
โดย
น้องชื่อหยังน้อ
แอนนี่
น้องแอนนี่ อยู่เป็นคนอยู่วังเวียงบ่
แมน
โอเคโอเค
วังเวียง
อ่า
ขอบใจเด้อ
เลขออกวันที่เท่าไหร่ก่อน
เดี๋ยวมื้อแลงสองทุ่ม
มื้อแลง
เรามาดูกันครับว่าเราจะถูกเลขหรือเปล่า
ต้องซื้อเลขอะไรกันเมื่อกี้ สองแปดป่ะ
สองเก้า
สองเก้า
เก้า
โอเค ไปแล้วจ้าน้องบ๊ายบาย
ขอบใจเด้อ
รักถ่ายคลิปบ๊ายบาย
บ๊ายบาย